หนูเล็กโพสต์ถามหาความเห็นเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับนักแสดงพิธีกรสาวชื่อดังอย่างหนูเล็กก่อนบ่าย เพราะว่าจะมีผลงานละครออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดแถมนอกจอยังเป็นแม่ค้าออนไลน์อีกด้วย ต้องบอกเลยค่ะว่าออเดอร์แน่นมากๆและหนูเล็กเองก็มักจะมีการไลฟ์สดเพื่อพูดคุยและอัปเดตเรื่องราวต่างๆตลอดกับลูกค้า แต่เมื่อไม่นานมานี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ด่ากลางไลฟ์ว่าอีควาย งานนี้ก็ทำเอาหนูเล็กงงหนักและออกมาโพสต์ถามความคิดเห็น แบบนี้สามารถฟ้องได้ไหม ซึ่งก็มีเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงรวมถึงแฟนๆเข้ามาตอบกันมากมาย หนึ่งในนั้นก็มีผู้กองไอซ์พิชพงศ์โสมกุลมาให้คำตอบว่าฟ้องได้ เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงบ้างนั้นเราไปอ่านกันดีกว่าค่ะเพิ่งเสร็จงานมานั่งไลฟ์สดพูดคุยกับลูกค้าที่น่ารักของเรา แต่มีคนมาด่าว่าอีควาย ฟ้องได้ไหมคะ ปรึกษาหน่อยงงมากๆ ด่าทำไมอาทำเอาเพื่อนๆพี่น้องคนวงการบันเทิงและแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น เท่าที่พี่คุยกับทนายความเมื่อวานนี้ แบบนี้ฟ้องหมิ่นประมาทไม่ได้นะ แต่ลองดูอีกที ได้ครับ สงสัยว่างจัด จัดเลยแม่เงินในกระเป๋าเขามากพออยู่แระถึงกล้าพูด <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าพวกป่วยจิตเยอะจริงๆ เขาเมาหรือเปล่าคะเนี่ย ฟ้องได้นะคะ ฟ้องเลยค่ะแม่ งานนี้ก็มีคนมาให้คอมเมนต์กันสนั่นจริงๆแหละค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าด่าชัดแบบนี้สามารถฟ้องได้แน่นอน และยิ่งด่ากลางไลฟ์สดต่อหน้าคนอื่นด้วยแบบนี้อาจจะหนักกว่าเก่าด้วย เอาเป็นว่ายังไงก็ขอให้กำลังใจหนูเล็กด้วยนะคะ ถ้าตัดสินใจดีแล้วก็ดำเนินคดีทางกฎหมายไปเลยค่ะ อย่าให้ใครมาด่าฟรีๆ เพราะว่าต้องให้บทเรียนกับพวกเกรียนคีย์บอร์ดที่ชอบเข้ามาก่อกวนกันด้วย เพราะว่าดาราคนบันเทิงหลายคนเองก็เลือกที่จะใช้กฎหมายจัดการกับพวกเกรียนคีย์บอร์ดเหมือนกัน ซึ่งทำให้พื้นที่โซเชียลอย่าง Facebook Instagram มีแต่คอมเมนต์ที่เป็นบวกไม่ใช่ด่าทอกันอยู่แบบนี้